สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้ามื้อวันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทาง เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ ตัวเลขแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ ตัวเลขของปู่วัดป่าอุดรสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
อืมอืมเอาเจริญพร
จ้า <laughs> มาถามแต่เช้าเลยนะคะมื้อนี้ปู่
อืม
จ้า
เป็นมือออกแล้วเนาะ
ค่ะ วันที่หนึ่งแล้วค่ะมื้อนี้
เป็นมือสุดท้ายแล้ว
จ้า มาถามทันนี้แหละค่ะปู่
จะปูกับฝันอยู่ดอกแต่ว่าฝันน้อยๆฝันบ่ได้เล่าฝันน้อยๆ
ค่ะ
ฝันน้อยๆเอ๊ะเพิ่นลงตัวเลขไปแล้วเพิ่นก็ยังมาให้อีกอยู่จังซี่นะมันสิให้คำหวดไปจังซี่นะ
ค่ะปู่
เพิ่นโดยมากมันจะเป็นจังซั่น
ค่ะ
คือจังอัน ตัวอันที่เพิ่นตีละครั้งเพิ่นให้คำหวดเด้ปู่จึงเพราะว่าบางหนึ่งหันมันบ่นั่นนะปู่เอา ที่อันสดกุฏิแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันเพิ่นให้คำหวดคือกันนี่มันสิให้คำหวดซั่นเด้
ค่ะ
ตัวเลขก็เลย แต่มันก็มีตัวเลขอยู่
ค่ะ
คือจังว่า เขาเจ้าโสกันเรียงสิไปซื้อเลขนี่ล่ะ
ค่ะ
ผู้หนึ่งว่าผู้หนึ่งว่าหกสามว่าซั่น
อืมค่ะปู่
ผู้หนึ่งว่าหกผู้หนึ่งว่าหกสาม ผู้หนึ่งว่าห้าเจ็ดเพิ่นว่าเอ้า ก็สิซื้อบ่คือกันผู้ได้ว่าอยู่
ค่ะ
เขาเจ้าโสกันนะยินเสียงเขาเจ้าโสกัน
ค่ะ
ก็ทดหน่อยๆนึงเด้เท่านี้นึงเด้
ค่ะปู่
แต่ว่ามันสิใส่บ่ใส่ก็พิจารณาเบิ่งเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเจ้าโสกันจังซั่นนะ
ค่ะ
บ่บ่บ่ฝันหลาย บ่ฝันหลาย
ค่ะ
แต่ว่าแห่งเป็นผู้เฒ่าเด้อล่ะแห่งเป็นผู้ผู้เฒ่าได้เว้ากัน
ผู้เฒ่าผู้หญิงผู้ชายเหรอค่ะปู่
ทั้งผู้หญิงผู้ชายแหม
โอ้พากันโซเลว่าสิไปซื้อเลขว่าติค่ะปู่
เออ เออ
ค่ะ
แล้วมันสิตีเป็นที่เป็นตีเป็น ตีปัญหาคือมันสิเป็นตัวเลขอีกซั่นเด้
อืม
แต่ว่าปู่ก็ว่าปู่ก็ว่ามันก็มีเก่าอยู่แล้วปู่ก็เน้นซุมนั้นเนาะตัวปู่บอกไปให้เนาะ
ค่ะ
ปู่ก็ว่ามันมี เก้าหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งกันนะปู่ก็หนึ่งแต่ว่าเฮาก็กลับนำเอาเนาะซุมให้ไปเนาะอาจจะมันเป็นตัวกลับเนาะ
ค่ะปู่
ต้องให้เพิ่นกลับนำเอาหาแค่นั้นก็เลย
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นมาเว้าขึ้นใหม่นี่ล่ะเอ้าคือเว้าไปจังซั่นเนาะบัดนี้ซั่นดอกมันเพิ่นสิให้ข้ามฮวดหรือมันสิให้งวดนี้กูก็ของวดนี้นะซั่นดอก
ค่ะ
ว่าคันแม่นจะได้ให้มาบอกสินะ
ค่ะ
เจ้าก็เว้ากันจังซั่นล่ะ
ค่ะปู่
เจ้าก็เว้ากันจังซั่นล่ะนี่ก็ดี
ค่ะ
มันสิมาตัวใดกันแน่ซั่นดอกคือจังบ่ให้เป็นชัดเจนแต่ก็คือบ่ว่าเลขออกจังซี่นะเข้าใจว่าเลขออกจังซี่ใครแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เขาเจ้าก็โสกันว่าสิไปซื้อนะ
ค่ะ
ผู้หนึ่งสิไปซื้อหก หกสามผู้หนึ่งสิไปซื้ออันนั้นอันอันอันห้าเจ็ดจังซี่นะ
จ้าปู่
ยังมันสิมาตัวใดแท้กันนี่นี่ฟูก็เลยโอ้เพราะว่าเด็กออกโลดเนาะสนุก
ค่ะ
นี่มันก็สิให้ได้ซ้ำนี่ซั่นเด้
ค่ะ
ผู้ก็ฝันน้อยๆนะบ่ฝันหลาย
จ้าปู่
เอาก็พิจารณาลองเบิ่งเนาะไว้ลองเบิ่งเนาะ
จ้าปู่ได้ค่ะปู่
แต่แต่แต่ว่ามือมือมือฝันเห็นคักๆอีหลีนั่นฝันแบบตกใจนั่นมือนั้นผู้ขี่ควายเด้
ค่ะ
ขี่ควายโตบักใหญ่ทั้งสูงว่ามันขี่ช้างพุ่นเด้
อืม ค่ะปู่
แต่ว่าตัวตัวนั้นนี่ผู้ฝันแบบจำได้คักนะแต่ว่ามันบ่เป็นตัวเลข
ค่ะ
แต่ว่าเป็นเลขตัวนี้มันฝันว่าเขาเจ้าแต่เขาก็มันก็เคยออกยากอยู่ดีแหละว่าเลขตัวสี่ห้าสี่นี่เนาะ
แม่นค่ะปู่
แต่ว่าแต่ว่ามันก็มีสิทธิ์มาได้นะ
เอาเพื่อไปโดนเนาะค่ะปู่
อืม
เอาไว้โลดเนาะค่ะ
อืมเอาไว้รถ
จ้ะ ค่ะ ห่าเที่ยมันมา
เพราะว่ามื้อนั้นผู้ฝันได้คักแล้วก็ฝันได้คักจำได้คักนะ
ค่ะ
เลขสี่ห้าสี่นะผู้มื้อนั้นผู้ฝันว่าได้ขี่ควายขึ้นสูงสูงปานขี่ช้างนะ
อืม ค่ะปู่
เพราะว่าคันมันบ่เป็นคันมันบ่เป็นสี่ห้ามันก็สิเป็นสี่เก้าเด้อเพราะว่ามันอยู่สูงกว่ามันควายจังไดมันตัวใหญ่ปานช้างขึ้นอยู่สูงคักนะ
ค่ะ
เอาเอากันไว้ก็ได้เด้อ
จ้า ได้ค่ะปู่
เพราะว่าน้ำน้ำน้ำควายนี่มันจะเป็นสี่นั่นแหละ
จ้ะ
แต่มันสูงมันใหญ่นี่มันสิเป็นช้างจังซี่นะปู่มันสิมาสี่เก้านี่บ่ซั่นนี่
ค่ะ
พอน้ำน้ำควายควายแต่ว่าเป็นควายปูนั่งอยู่ทั้งสูงโอ้มันตัวใหญ่ตัวสูงสูงจนญาตินั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นเอาไว้ลองเบิ่งนี่ก็เลยมันก็ผู้มื้อนั้นผู้จำได้คักนะแต่ว่าบ่เป็นตัวเลขดอกมื้อนั้นน่ะ
จ้า
แต่ว่าบัดมื้อนี้มันมื้อนี้มันเป็นตัวเลข
จ้า
เขาเจ้าโสกัน อืม
ค่ะ
ผู้เฒ่าโสกัน
ค่ะปู่
อาเทียมันสิแม่นตัวใดเนาะเพิ่นสิให้แบบเพิ่นก็บ่ให้เน้นแบบตัวเดียวโพดเนาะคือจังอันอันนั้นรถชนกุฏินะจังซั่นก็แม่นตัวเดียวอยู่แม่นบ่ล่ะ
อืมอันนั้น คักๆเลยนะคะปู่นั่น
หือ
อันนั้นคักเลยเนาะค่ะเนาะ
อืมอันนั้นจนชัดเลยอันนี้มันก็ยังให้ไปหลายตัวกันแม่นนั่นก็เลย
ค่ะ
กูก็เลยว่าเอ๊ะมันสิแม่นตัวใดแท้นะเอาไปเอฟ
ค่ะ
ซี เพิ่นพิจารณาเบิ่งเนาะคันปู่บ่เว้าสู่ฟังก็หาที่มันมาเพิ่นว่าโอ้ยออกแล้วจะมาเว้ามันบ่คือแม่นบ่ล่ะ
เอ้ย แม่นอยู่ค่ะปู่
อืมนี่เขาเจ้าก็โสกันจังซั่นล่ะก็
จ้า
เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเบิ่ง
จ้าปู่
ปู่ก็กันจังซี่ล่ะแล้วมันเพิ่นสิให้ข้ามหวดก็ว่าบ่สร้างแต่เขาก็เป็นข้ามหวดก็มีนะให้ตัวเลขลงไปแล้วก็ให้มาอีกจังซี่นะ
ค่ะ
แต่ว่าเฮาก็พิจารณาเบิ่งแต่ว่ามื้อฝันจำได้คักๆกันก็คือมื้อปู่อั่นขี่ควายนั่นล่ะ
จ้า
จำได้คักมื้อนั้นเราก็เป็นตาย้านพร้อมจังซี่นะมันอยู่สูงอะนะควายยังได้จังสิมาสูงคักแน่ปานช้างอะนะ
ค่ะ จ้าปู่
ตกใจนะ
ค่ะ
นั่นล่ะก็พิจารณาเบิ่งดวงมีก็สิได้ดอกเนาะ
จ้าปู่
ดวงมีก็สิซื้อถือดอกนี่ล่ะปู่ก็ให้เป็นแนวทางไปนี่ก็เลยมากัดจัดขัดกับบ้านนี่ก็เลยเพราะว่ามันฝันจังซี่ปู่ก็บอกไว้จังซี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาให้ เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเบิ่งเด้อ
ค่ะ
ให้มีโชคมีหมานสุผู้สุคนมื้อนี้วันที่หนึ่งแล้วเนาะ
ค่ะ
อืมเอามื้อสุดท้ายแล้วนี่ก็เลยให้มีโชคมีหมานสุผู้สุคน
ค่ะ
ให้จับมันแสนเงินล้านสี่โมงแลงก็ได้เฮ้หมดประเทศคือผู้ว่านั่นล่ะให้โชคโชคมันมัน
ค่ะปู่
เอาแค่นี้เนาะ
จ้าปู่ขอบคุณนะคะปู่
อ๋ออ๋อให้นั่นก็ไปลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเห็นในนั่นถ้าเทียมันแม่นมาตัวนี้ก็ให้ให้มีโชคมีหมานเอาเจริญพร
ค่ะปู่ขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ
อืมๆเจริญพร
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ ตัวเลขของปู่มื้อนี้นะคะเช้ามือประกาศผลวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ ตัวเลขของปู่ก็มีหกสาม ห้าเจ็ด สี่ห้า ห้าสี่แล้วก็สี่เก้าเด้อพี่น้องเด้อหกสามห้าเจ็ดสี่ห้าห้าสี่แล้วก็สี่เก้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังปังค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอคจะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนไปก่อนค่ะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ